Good morning, student. Today we will learn about wild animal. Wild animal. Do you know wild animal? Do you know? Do you know? Yes or no?
ครูจะนำเข้าสู่บทเรียนด้วยการใช้บัตรภาพเพื่อดึงความสนใจของนักเรียน นักเรียนอาจจะตอบเป็นภาษาไทยก่อน เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ ได้เข้าใจถึงหัวข้อที่จะเรียนต่อไป
Lion.
จากนั้นครูจะสอนคำศัพท์ที่เน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการฟังก่อน โดยครูจะพูดคำศัพท์ผ่านบัตรภาพ นักเรียนก็จะเกิดการเรียนรู้และจดจำคำศัพท์จากการฟังและการเห็นภาพ
Bear. Bear. Bear.
หลังจากนั้นก็จะเริ่มการสอนคำศัพท์ในกระบวนการที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ทั้งด้านการฟัง การพูด การสะกดคำ และการอ่านออกเสียงคำศัพท์ ซึ่งกระบวนการนี้ครูจะใช้ทั้งบัตรคำและบัตรภาพ เพื่อให้นักเรียนจดจำคำศัพท์ได้มากขึ้น
ไปหลังจากที่เรารู้ รูปภาพแล้วว่าเป็นคำศัพท์อะไรคุณครูจะให้นักเรียนเลยดูหน้าตาของคำศัพท์แต่ละคำ โอเค and
ซึ่งจากการสอนดังกล่าวนี้จะเห็นได้ว่า ครูจะมีการทบทวนคำศัพท์นักเรียนในทุกกระบวนการสอนแบบซ้ำๆ ทั้งในลักษณะกลุ่มใหญ่ กลุ่มย่อย และรายบุคคล
Spell please. What does it mean, monkey? What does it mean? Very good. Next, giraffe.
นอกจากนี้ยังพบว่าการใช้สื่อโดยเฉพาะสื่อที่มีรูปภาพประกอบ ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้คำศัพท์ของนักเรียนได้เป็นอย่างดี การสอนคำศัพท์แบบทบทวนซ้ำไปซ้ำมาช่วยให้นักเรียนเรียนรู้คำศัพท์ได้ดีขึ้น
What does it mean, bear? Zebra. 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 What does it mean, zebra? Look at the picture and read the vocabulary. Read the word. For your Everybody stand up and make a line.
Lion, crocodile, elephant, bear, eagle, lion, Bat. Zebra.
โอเค very good.
Zebra. Monkey. Giraffe. Rhino. Crocodile.
Very good.
Crocodile. Elephant. Bear. Eagle. Lion. Bat. Giraffe.
Very good. Lion.
สุดท้าย หลังจากที่ครูทดสอบแล้วว่านักเรียนสามารถจดจำคำศัพท์ได้แล้ว ครูก็จะเริ่มเข้าสู่การสอนในรูปของประโยคง่ายๆก่อน
Animal คืออะไร ทีนี้เรารู้คำศัพท์แล้วเรามาดูว่าเราจะนำคำศัพท์เหล่านั้นมาแต่งประโยคยังไงนะคะ Bigger than Faster than Bigger than Bigger than ใช่ Slower than Slower than An elephant is bigger than a bat.
An elephant is bigger than a bat.
Worksheet for you. I have some worksheet for you.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิชยาพงษ์ไพโรจน์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ค่ะในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ คือตอนแรกเนี่ยคิดว่าตัวเองอ่ะเรียนไม่ได้เพราะว่าไม่ค่อยถนัดเรื่องภาษาอังกฤษค่ะ แต่พอได้ทำความรู้จักและได้เรียนภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆนะคะ คือตอนนี้เนี่ยรู้ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยง่ายนิดเดียวค่ะ โดยการที่คุณครูประจำวิชานะคะจะใช้สื่อสาระโดยการใช้บัตรคำและบัตรภาพค่ะทำให้นักเรียนเนี่ยจดจำได้ง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะในนักเรียนในห้องเนี่ยคืออ่านภาษาอังกฤษได้เกือบหมดทุกคนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูสุนิสาจันจริงค่ะ หรือครูก้อยนะคะ เป็นครูสอนภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองฆ้อจังหวัดระยองค่ะ ค่ะ ในส่วนของการสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนปลายนะคะ ครูจะใช้เวลาส่วนมากไปกับการสอนคำศัพท์นะคะ เพื่อเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์และจดจำคำศัพท์นะคะ โดยจะใช้วิธีการสอนที่แบบสอนซ้ำไปซ้ำมานะคะ ทบทวนในทุกกระบวนการค่ะ ค่ะ ซึ่งเทคนิคการสอนภาษาอังกฤษนะคะ ได้นำเทคนิคบางบางส่วนนะคะในการสอนคำศัพท์จากการเข้าร่วมกิจกรรมในโครงการ English We Can ที่ผ่านมานะคะ ค่ะโดยได้นำมาปรับประยุกต์ใช้นะคะให้เหมาะสมกับนักเรียนของแต่ของแต่ละคนนะคะ ซึ่งจากการใช้เทคนิคที่ได้นำจากการเข้าร่วมโครงการ English We Can นะคะและการผลิตสื่อนะคะพบว่า มีผลที่น่าพึงพอใจสำหรับครูผู้สอนมากค่ะหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้นะคะผลสัมฤทธิ์แล้วก็ความสามารถในการจดจำคำศัพท์การอ่านออกเสียงคำศัพท์ของนักเรียนนะคะค่อนข้างจะดีขึ้นค่ะ